ดาราสาวลูกหนึ่ง ยืนยันฉันไม่เอา ถ้าคนคุยรุ่นน้องเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน อีกหนึ่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุด strong อย่างแพท-ณปภาตันตระกูล คุณแม่น้องเรซซิ่ง โดยเราจะเห็นว่าแม่นั้นทั้งทำงานในวงการบันเทิงเลี้ยงลูกขายของออนไลน์ และเธอนั้นถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่ได้ฉายาแพท แปดจี ล่าสุดแม่แพทมาร่วมรายการแฉเทปวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเธอเปิดใจถึงรุ่นน้องคนปัจจุบันที่กำลังคุยกันอยู่ ถามคนนี้เจอได้อย่างไร เธอเผยว่าจริงๆจะแนะนำให้น้องคนนี้เขาเด็กกว่าแพท สิบสี่ ปี แพทติดทันทีไม่ใช่สไตล์เราเด็กไป เราแนะนำให้น้องสาว แต่เผอิญผู้ชายชอบเราไม่ได้พูดเอง เราพยายามดันน้องเรามากส่งรูปให้ไปด้วยกันได้ แต่ผู้ก็จะคุยแต่กับเรา จนตอนนี้คุยกันจนจะปีแล้ว จริงๆไปไหนมาไหนกับเขาบ่อยมาก แต่คนไม่รู้สึกเพราะเขาเด็กได้ feel น้อง ทีมงานตามถ่ายนู่นนี่ให้ มดดำบอกออกกูรู้แล้ว คอยถ่ายรูปให้แพท ดีเจมะตูมเผยเคยบอกรอหน้าสตูที่เวิร์กพอยต์ คนนี้โอเค หน้าตาโอเคเลยทุกวันนี้แพทบอกเขาว่าขอไม่ลงสถานะด้วย เขาก็พยายามพิสูจน์ตัวเอง แต่แพทติดอะเขาเด็กไป แต่จริงๆเขาดูโตนะ เรซซิ่งไม่เลือกแม่แล้ว เข้ากับเขาได้ดีมากๆ เล่นเกมด้วยกัน เล่นฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยกันได้ แต่แพทบอกเขาเลยว่าไม่ต้องคาดหวังจะเปิดตัวหรือลงรูปคู่ เพราะไม่มีวันนั้น ถ้าไม่โป๊ะคนถ่ายไปลง จะไม่มีทาง เราจะมองเขาไปเรื่อยๆ แต่เขาทำได้ดีมากๆ เสมอต้นเสมอปลาย เขารู้ตัวว่าจุดที่เขายืนอยู่ไม่มีความมั่นคง แพทบอกเขาตลอดว่าต้องการมีตัวตนเมื่อไหร่ออกจากชีวิตแพทได้เลย หาคนที่ดีกว่าได้เลย ถามว่าถึงจุดนั้นจะไม่เสียใจหรอ เราไม่อยู่ในจุดนั้นแล้ว เราเคลียร์กันตลอดว่าค่อยๆ พูดกับเขาว่าอย่าทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน เซอร์ไพรส์เมื่อไหร่จะไม่คุยด้วยเลย เพราะไปสืบมานางไปปรึกษาคนรอบข้างหมดเลย ว่านางจะขอแต่งงานกู คนนี้แหละไม่เอา แพทไม่เอา เด็ก ยี่สิบสอง เอง แต่เราก็บอกว่าไม่ได้ พอเรารู้ปุ๊บ เราบอกเขาว่าเราไม่ชอบเซอร์ไพรส์ คือแพทไม่มีเรื่องนี้ในหัวเลย คนนี้เขา support แพท ทุกวันนี้ไลฟ์ได้ขายของได้เขา support เราคุยกันได้ยาวจะปีแล้วอะ เกิดจากเขา support เรา